แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับรถถัง Type หกสิบเอ็ด ในภาษาไทยโดยเน้นให้มีความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำและใช้ถ้อยคำที่เป็นมิตรกับการค้นหา เอส อี โอ Friendly เพื่อช่วยให้วิดีโอของคุณติดอันดับได้ง่ายขึ้นในผลการค้นหาของ YouTube หรือ Google ขีดขีดขีดรถถัง Type หกสิบเอ็ด เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นและเป็นหนึ่งในแบบรถถังที่ถูกพูดถึงมากในวงการยานเกราะทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียรวมถึงประเทศไทยที่มีผู้สนใจศึกษาประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีทางการทหารอย่างลึกซึ้ง รถถัง Type หกสิบเอ็ด ได้รับการพัฒนาขึ้นโดยประเทศญี่ปุ่นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของกองกำลังญี่ปุ่นที่ได้รับอนุญาตภายใต้รัฐธรรมนูญเพื่อการป้องกันตนเอง รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามของยุคสงครามเย็นและการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีทางทหาร รถถัง Type หกสิบเอ็ด เริ่มต้นโครงการพัฒนาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และเริ่มประจำการจริงในกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าเป็นชื่อที่มาจากปีนั้น ตัวรถถังใช้ปืนใหญ่หลักขนาด เก้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานของรถถังหลักในยุคนั้นพร้อมทั้งติดตั้งปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร เพื่อการป้องกันตัวจากภัยคุกคามทางอากาศและทหารราบ ตัวถังผลิตด้วยเหล็กกล้าคุณภาพสูง มีการออกแบบให้มีความทนทานแต่ยังคงความคล่องตัว สามารถวิ่งได้เร็วถึง สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบขับเคลื่อนของรถถัง Type หกสิบเอ็ด ใช้เครื่องยนต์ดีเซลระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการปฏิบัติการในภูมิประเทศแบบภูเขาหรือเนินสูงที่พบได้ทั่วไปในประเทศญี่ปุ่น การออกแบบช่วงล่างของรถถังเป็นแบบทอชั่นบาร์เพื่อให้สามารถดูดซับแรงกระแทกจากพื้นผิวขรุขระและป้องกันความเสียหายต่อระบบอาวุธและลูกเรือ